ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับหลวงปู่ทวด อีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์กลางลึกหน้าโหนกนะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นพระของผมนะครับ ที่ผมเก็บมาแล้วประมาณเกือบสามสิบปีนะครับ คือผมได้มานะครับ ครับจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนื้อหาขององค์นี้นะครับ สภาพก็ผ่านการใช้มานะครับ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางลึกหน้าโหนกนะครับครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ รุ่นแรกนะครับสองสี่เก้าเจ็ดจะสร้างทั้งหมดสามรุ่นนะครับไอ้สามแม่พิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อหาจะเป็นโทนเดียวกันหมดครับ คือโทนอมเขียวนะครับ เนื้อจะฝ่อฟ้ามนะครับ ครับ พระผ่านการใช้มานะครับ ครับ ตามการอายุเวลานะครับ ครับ ต้องเก่าตามอายุนะครับ ครับสำหรับ มวลสารนะครับของหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนะครับ จะประกอบไปด้วยว่านร้อยแปดชนิดนะครับ และดินดำนะครับ ผสมอยู่ในเนื้อพระครับ ครับ ตัวประสานหลักของ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ คือน้ำผึ้งป่านะครับ และกล้วยน้ำว้านะครับ ครับ จะได้ท่านจะได้เห็นนะครับ ถ้าส่องด้วยกล้องนะครับ จะได้เห็นมวลสารอีกหลายอย่างนะครับ ในพระองค์นี้นะครับ คือจุดดำเม็ดแดงก้อนขาวนะครับ ครับ ก้อนขาวคือเป็นมวลสารที่หนึ่งครับ คือเป็น กรวดเม็ดหินนะครับ ที่เขาผสมในเนื้อพระนะครับ ครับสำหรับของผมองค์นี้นะครับ ครับ ผมก็ได้มาประมาณปีสามสิบกว่าๆนะครับ ครับ พระผ่านการใช้นะครับ องค์นี้ผมเฝ้ามาจีบของเขามาเกือบห้าปีนะผมถึงได้นะครับ ครับ ส่วนที่ผมวงให้เห็นนะครับ คือเป็น เปลือกว่านนะครับ ครับหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับ จะมีเปลือกว่านครับ บางองค์ก็มีขุยว่านนะครับ เนื้อจะหยาบนะครับ เนื้อจะไม่เรียบตึงเหมือนกับพระรุ่นหลังๆนะครับ ครับ จุดสังเกตต่างๆนะครับ จะเมื่อเราส่องด้วยกล้องนะครับ เราจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางลึกหน้าโหนกนะครับ ครับ ครับ ซึ่งพิมพ์กลางมีหลายพิมพ์นะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ จะน่าจะเป็นโหนกขึ้นครับ เป็นชัดเจนนะครับ ครับ เนื้อหาจะเก่าตามกาลเวลานะครับ หลวงปู่ทวดนะครับสำคัญที่สุดเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับ ทุกพิมพ์นะครับ จะมีคราบน้ำว่านนะครับ ครับ ชโลมอยู่บนเนื้อพระนะครับ เมื่อเราส่องด้วยกล้องส่องพระนะครับ เพราะว่าตอนที่เขากดแม่พิมพ์นะครับ จะ กดพิมพ์ตอนเนื้อว่านยังสดๆอยู่นะครับ เลยมีคราบน้ำว่านชโลมบนผิวพระแทบจะทุกองค์นะครับ และสำคัญด้านหลังนะครับ จะมีแร่เม็ดกิมเซียวเห็นนะครับ ถ้าเราเล่นด้วยแสงนะครับ วิบวับวิบวับจะเห็นแร่กิมเซียวเป็นเม็ดสีเหลืองนะครับไม่เป็นเม็ดเล็กก็เป็นเม็ดใหญ่นะครับสำหรับเนื้อว่านเก้าเจ็ดจะมีทุกองค์นะครับอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับให้เราสังเกตดูนะครับ แร่กิมเซียวนะครับคือเป็นแร่ชิ้นหนึ่งที่อยู่ เหมืองแร่ของท่านอนันต์คุณารักษ์คุณานุรักษ์นะครับท่านนำมาผสมในเนื้อว่านเก้าเจ็ดนะครับจะเป็นเอกลักษณ์นะครับและทุกองค์พระรวมถึงพระต่างวัดนะครับจะไม่มีแร่กิมเซียวนะครับแร่กิมเซียวจะมีเฉพาะปีเก้าเจ็ดเท่านั้นนะครับให้เราจดจำแร่กิมเซียวนะครับถ้าเราเห็นบ่อยๆนะครับสันฐานของแร่กิมเซียวจะเป็นเม็ดสีเหลืองนะครับเขาเรียกว่าเนื้อแร่ทองน้อยนะครับ ถ้าเม็ดเล็กๆนะครับถ้าเล่นเราเล่นด้วยแสงนะครับเราจะเห็นวิบวับเป็นแสงสีเหลืองนะครับครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังของเนื้อนะครับเนื้อพระจะหยาบนะครับ เนื้อหยาบครับหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนะครับสร้างด้วยเนื้อว่านครับธรรมชาติของว่านนะครับจะไม่เข้ากันนะครับกับส่วนผสมคือดินนะครับครับส่วนที่เป็นว่านจะผุดขึ้นมานะครับเป็นไขว่านเป็นน้ำว่านนะครับจะมีเสน่ห์นะครับครับเนื้อพระจึงออกหยาบนะครับครับบางท้องที่นะครับบางภาคจะเรียกว่าเนื้อฝ่อฟ้ามนะครับหรือเนื้อเลื่อนล้วนซุยนะครับครับองค์นี้นะครับอยู่ในสภาพประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นพิมพ์กลางลึกหน้าโหนกเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งเป็นรุ่นที่เขานิยมเล่นหากันครับ นี่ครับนี่ที่ผมให้เห็นนะครับคือผ่านการใช้นะครับจะมีจุดดำเม็ดแดงก้อนขาวนะครับแต่ที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมนี่คือกล้องจากโทรศัพท์นะครับอาจจะไม่ชัดเจนนะครับแต่ถ้าดูเนื้อจริงนะครับองค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับให้เราจดจำอยู่อย่างหนึ่งนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะครับเนื้อพระจะหยาบล้วนนะครับจะไม่เรียบตึงนะครับเพราะว่ามวลสารของว่านร้อยแปดนะครับชนิดนะครับรวมทั้งดินกากยายักษ์นะครับและ มวลสารต่างๆที่ผสมในองค์พระนะครับจึงทำให้พระหยาบนะครับณปัจจุบันนี้เจ็ดสิบปีนะครับพระจะออกโทนสีอมเขียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระรอดที่ผมให้ท่านผู้ชมรับชมครั้งก่อนนะครับและองค์นี้นะครับจุดนี้คือ เปลือกว่านนะครับครับบางครั้งนะครับที่เราส่องด้วยกล้องจะเห็นเปลือกว่านนะครับเห็นเม็ดว่านชัดเจนนะครับครับที่เราที่ผมวงให้ดูนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับเม็ดว่านกับเปลือกว่านนะครับ นี่นะครับ นี่จะเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับ พิมพ์กลางลึกหน้าโหนกครับข้างหลังจะมีคราบน้ำว่านปกคลุมไปทั่วทั้งองค์พระนะครับครับหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดเป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับถ้าเราดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆนะครับจะ เป็นนะครับจะได้ศึกษาไปด้วยนะครับครับข้างหลังนะครับจะเห็นมวลสารชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่กิมเซียวนะครับแต่ส่วนนี้ผมให้ดูชัดที่สุดก็เท่านี้นะครับเพราะว่าผมเป็นกล้องนะครับจากโทรศัพท์นะครับแบบนี้ครับ แร่กิมเซียวเล่นด้วยแสงนะครับครับจะเห็นวิบวับเป็นแสงสีเหลืองนะครับเป็นเม็ดเล็กๆแร่กิมเซียวนะครับตอนที่เขากดพิมพ์นะครับ ก่อนที่เขาจะแคะพระออกจากเบ้าพิมพ์นะครับ เขาจะเอาแร่กิมเซียวมาแปะอยู่ด้านหลังขององค์พระนะครับ บางองค์ก็ติด มากบางองค์ติดน้อยนะครับ แล้วแต่การกดการแตะที่ของแต่ละคนนะครับ เพราะมีหลายคนนะครับที่ ตอนอยู่ในพิธีปีเก้าเจ็ดนะครับนี่ครับ ครับแร่นี้คือแร่กิมเซียวนะครับ อยู่ในเนื้อพระนะครับ ให้เราจำไว้อยู่อย่างหนึ่งนะครับสำคัญที่สุดคือแร่กิมเซียวต้องเป็นเม็ดสีเหลืองนะครับ เมื่อเล่นด้วยแสงนะครับ จะเห็นเป็นสีเหลืองนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางลึกหน้าโหนกนะครับ พระจะออกโทนหยาบนะครับ ไม่เรียบตึงนะครับนี่หน้านี้พระเป็นพิมพ์กลางลึกหน้าโหนกนะครับ หน้าท่านจะโหนกขึ้นนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์กลางพิมพ์กลางมีหลายพิมพ์นะครับ แต่เราให้จดจำเนื้อหาก็พอนะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เนื้อหาจะโทนเดียวกันนะครับ คือองค์อมเขียวนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์กลางนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ